ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ผมขับรถผ่านเห็นตำรวจจราจรกำลังโบกรถอยู่ทำท่าอย่างนี้ครับผมไม่เข้าใจว่าหมายถึงอะไรซึ่งการที่เราไม่รู้สัญญาณมือบางครั้งอาจส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ด้วยคุณผู้ชมหลายท่านก็ยังไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมล่ะครับวันนี้เราจะไปสอบถามตำรวจจราจรกันว่าสัญญาณมือเบื้องต้นมีอะไรบ้าง เราจะไปเรียนรู้เรื่องนี้ด้วยกันตามผมมาเลยครับ ผมอยากถามถึงปัญหาอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนที่มักมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต ส่วนใหญ่มีสาเหตุมาจากอะไรครับ
ครับก็ มีอยู่หลายสาเหตุนะครับ หนึ่ง ผู้ขับขี่ขับรถประมาท สองไม่เคารพกฎจราจร สามฝ่าฝืนเครื่องหมาย จราจรครับผมฝ่าฝืนเครื่องหมายพื้นทางบนถนนพื้นทาง ประเภทนี้ครับ
ครับ แล้วอย่างผมเป็นคนหูหนวกจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ เวลาขับรถอยู่หากมีเจ้าหน้าที่เป่านกหวีด ผมจะต้องทำอย่างไรช่วยแนะนำได้ไหมครับ
ครับก็ต้องสัญญาณมือมีความสำคัญมากครับสัญญาณมือถุงมือต้องขาวเห็นเด่นชัดครับยืนยกมือ
นี่นะครับ
ให้เห็นเด่นชัด ตำรวจสามารถยก ได้
เราจะมาดูตัวอย่างสัญญาณมือจราจรต่างๆกันคุณไพศาลช่วยทำให้ดูเลยได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับ ท่าแรกเลยนะครับ ท่าแรกห้ามรถด้านหน้ายกมือขวาขึ้นตั้ง ขนานฉาก หมายความว่ารถด้านหน้าที่มาต้องหยุดครับ ห้ามรถด้านหน้าแค่นี้ครับ
อ๋อต้องหยุดรถเลยนะครับ แล้วท่าที่สองทำอย่างไรครับ
ท่าที่สองก็คือห้ามรถด้านหลังห้ามรถด้านหลังคือยกมือซ้ายขึ้นขนานกับพื้น แล้วก็รถทางด้านหลังก็จะหยุดครับตำรวจยกมือ
ครับ สัญญาณมือจราจรที่ควรรู้ท่าต่อไปคือท่าอะไรครับ
ท่าต่อไปคือท่าที่สามคือห้ามรถทางด้านขวาห้ามรถทางด้านขวาคือยกมือขวาขึ้นแล้วก็แบมือออก ผู้ขับขี่ก็จะได้เห็น มือแบวบอกว่าห้ามรถทางด้านขวา
ครับเข้าใจแล้วครับ
ไปก็ห้ามรถด้านซ้ายครับด้านซ้าย มือเหมือนกับด้านขวา แบมือออกผู้ขับขี่ทางด้านซ้ายก็ต้องหยุดนะ
เหมือนกันทั้งซ้ายและขวาใช่ไหมครับ
เหมือนกันครับผมเหมือนกัน
สัญญาณมือจราจรต่างๆในวันนี้ เป็นสัญญาณมือพื้นฐานที่ทุกคนควรรู้ แต่ใคร ที่ยังอยากทราบสัญญาณจราจรต่างๆอีกจะหาข้อมูลจากไหนได้บ้างครับ
ก็ทาง อินเทอร์เน็ตสามารถค้นหาได้แล้วก็ตามร้านหนังสือทั่วไปเกี่ยวกับคู่มือจราจรพรบทางบก 2522 มี เกี่ยวกับสัญญาณมือสัญญาณนกหวีดสองอย่างครับที่ประชาชนควรทราบ
คุณผู้ชมท่านใดที่ขับขี่ยานพาหนะต่างๆ ต้องใส่ใจเคารพกฎจราจรด้วยนะครับ เพราะระเบียบจราจรเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำแนะนำหรืออยากจะเสนอเรื่องราวเตือนภัยต่างๆสามารถส่งมาหาเราได้ที่ SMS 426 8822 นะครับ หรือทาง Facebook ThaiDef TV ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณดาบตำรวจไพศาลจรณะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับสัญญาณมือจราจรนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณน้องวัชรินทร์ชาลีนะคะพิธีกรของเราค่ะท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะใครอยากมีส่วนร่วมในการแนะนำนะคะช่วงเปิดตาก็สามารถส่งความคิดเห็นของท่านผู้ชมเข้ามาได้นะคะทางเว็บไซต์ของเรานะคะก็คือ www.facebook.com/thaidevtv หรือว่าส่งเป็น SMS ก็ได้นะคะ426 8822 ค่ะเราจะได้นำมาปรับปรุงรายการให้ดียิ่งขึ้นนะคะแล้วก็สำหรับอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่อยากให้ท่านผู้ชมได้รับรู้การมีส่วนช่วยกันในสังคมของเรานะคะชมรมไทเก๊กชวนชื่นปาร์ควิวกรีนวิวค่ะได้มอบรถเข็นคนพิการผ่านรายการสถานีประชาชนเป็นประจำนะคะแล้วก็ทางรายการได้นำไปมอบให้กับชาวบ้านที่ยากไร้นะคะแล้วก็พิการขาที่ ต่างจังหวัดนะคะก็คือเชียงใหม่อำเภอแม่แจ่ม3ครอบครัวด้วยกันค่ะสามารถช่วยทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปเช่นไรนะคะติดตามรายงานจากคุณธิดารัตน์สินปักษาค่ะ